กรมทหารราบที่ห้า ขอนำเสนอการแสดงการปฏิบัติการทางทหาร หน่วยทหารทรหดของกรมทหารราบที่ห้า ซึ่งก่อนอื่นก็จะต้องมีการตรวจอาวุธนะครับ ความพร้อมของอาวุธประจำกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะออกปฏิบัติภารกิจในทุกๆภารกิจครับ ครับในท่ายืนยิงตรงหน้าครับ พับเข่าหน้ายิงทางซ้ายทางขวาและทางหลัง ครับยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลัง ยิงทางซ้ายทางขวาและด้านหลังครับ เป็นท่ายืนยิงตรงหน้าพับเข่าหน้าครับแล้วก็สไลด์หน้า ต่อไปเป็นท่ายืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลังครับสไลด์หลังครับ ต่อไปเป็นท่ายืนยิงตรงหน้าก้าวทางซ้าย พับเข่าหน้าและก็สไลด์หน้าครับ ปกติแล้วในการแสดงชุดนี้นะครับก็จะใช้กระสุนจริงนะครับและเนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นการแสดงก็ ต้องใช้เสียง เพื่อให้เข้ากับ ชุดการแสดงนะครับ